ณ หมู่บ้านสะพานสามเป็นชุมชนอันสงบสุข ทุกคนรักใคร่กลมเกลียวกัน ยังมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวฐานะยากจน ครอบครัวมีสมาชิกสามคน ประกอบไปด้วย พ่อ แม่ และลูก คุณพ่อชื่อลุงพล วันวันไม่ทำอะไรมัวแต่กินเหล้า คุณแม่ชื่อป้าแต๋น ทำอาชีพรับจ้างทั่วไป และเป็นเสาหลักของครอบครัว ส่วนลูกชายชื่อชิคเก้น กำลังศึกษาอยู่ชั้นม หก โรงเรียนสะพานสามวิทยา
ชิคเก้น บักหล้าตื่นเถอะแม่ลูก มันสายแล้ว มันสิไปโรงเรียนบ่ทัน
โอ้ บักชิเก้นมันคือบ่ตื่นวะ ไปจัดการมันก่อนนะ บักชิเก้น มึงตื่นทำแม่โรงเรียนมึงก็ไปโรงเรียนสาย เฝ้าตื่น เฝ้าไป มึงเฝ้าไปเนี่ยนะ เจ้าก็เห็นแหงโพด เออมึงเฝ้าไป แม่ขอเงินแหน่
เอาจักบาทละลูก
ห้าร้อย
คือเอาไปหลายแท้ลูกสิเอาไปเฮ็ดอีหยัง
ข้อยสิเอาไปโรงเรียน
อ่ะ แม่มีอยู่ส่ำนี้ล่ะ เอาไปก่อน
ครับ โอ้เหล้าเบิดแหละไปขอเงินเมียซื้อเหล้าดีกว่า เฒ่าเฒ่าข้อยขอเงินไปกินเหล้าแหน่
ข้อยบ่มี ข้อยให้ลูกไปเบิดแล้ว
โอ้เจ้าบ่มีข้อยบ่เอาก็ได้
ณ ร้านเหล้าของลุงตู่เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน
ลุงตู่ลุงตู่เหล้าขาวโค้ก
จัดให้บ่มีปัญหา กับแกล้มแถม เปล่า
บ่ต้องเพียวๆ โอ้กูคือมีแฮงแท้วะกูกลับก่อนเด้อ
โอเค โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ขณะนั้นเองก็มีรถผ่านมา
หอมแดงกระเทียม พริกแห้งมาแล้วครับ หอมแดงหอมผู มากันแล้วเด้อครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วครับ
โอ้ บ่มีรถดอกหวา
หอมแดงหอมถูมากันแล้วนะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วนะครับ ครับ พ่อตายครับ ลุกก่อนลุกก่อน ลุกก่อนครับเดี๋ยวผมไปส่ง พ่อตาย ตายเด้อ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วครับ หอมแดงหอมผู มากันแล้วนะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง มากันแล้วนะครับ หอมแดงหอมผู มากันแล้วนะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วนะครับ หมอครับมีผู้บาดเจ็บ
ใสๆเอามันลงมา
ณ โรงบาลสะพานสามศรีธัญญา คุณหมอได้โทรหาป้าแต๋น เมื่อป้าแต๋นทราบข่าว จึงได้ไปกู้เงินกับเจ๊ยองยองขิง เพื่อมาเป็นค่ารักษาพยาบาลของลุงทน
กะลิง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 
ฮัลโหลจ้า
แม่นป้าแตนบ่ครับ
แม่นจ้า มีหยังน้อ
นี่โทรจากโรงพยาบาลสะพานสามศรีธัญญาเด้อครับ สามีของคุณประสบอุบัติเหตุ อาการสาหัส ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ขอให้ป้าแตนฟ้าวมาเบิ่งอาการด่วนเด้อครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวข่อยฟ้าวไป คุณหมอสายสายสามีข่อยเป็นจั่งใดแหน่
ใจเย็นๆนะครับ สามีของคุณไข่หำแตกสองหน่วย อาการสาหัสต้องใช้เงินในการรักษาครับ
จักบาทจ้า
แสนหนึ่งครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวอีฉันฟ้าวไปหามาให้ อืมสิเอาเงินมาจากไสน้อ เจ้คะเจ้คะอีฉันว่าสิมาขอยืมเงินจักแสนหนึ่งจ้า
สิเอาไปเฮ็ดอิหยังล่ะ
พอดีสามีฉันประสบอุบัติเหตุจ้า
ได้ได้ลูกน้องเอาเงินมา อ่ะนี่
ขอบคุณหลายๆจ้าเจ้
บ่เป็นหยังดอก เราก็เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน มีหยังก็ต้องช่วยกัน ถ้ามีหยังเดือดร้อนก็มาหาได้เด้อ
จ้า
ลูกน้องส่งแขก
ครับเจ้
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
ณ ที่บ้านของชิคเก้น หลายวันต่อมาลุงพลทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงป่วยตาย ทำให้ป้าแต๋นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหตุการณ์ที่บ้าน
ชิคเก้นบักหลาตื่นทำไมลูกมันสายแล้วมันสิไปโรงเรียนบ่ทัน
ตายแล้วตัวนี้ แม่ข้อยขอเงินแหน่
เอาจักบาทละลูก
ห้าร้อย
คือเอาไปหลายแท้
สิเอาไปโรงเรียน
แม่อยู่มีแม่มีอยู่ส่ำนี้น่ะ อะ
เออเอามาโลด
อย่าเอาไปเฮ็ดแนวบ่ดีเด้อ
เหตุการณ์ที่ร้านเหล้า ชิคเก้นที่ออกจากบ้านแต่ชวนเพื่อนไปร้านเหล้า
หวัดดีชิเก้น
หวัดดีเพื่อนทีมหวัดดีเพื่อนค็อกเทลหวัดดีเพื่อนไททัน
สิไปไสล่ะ
ไปไปกินเหล้าบ่
มันบ่ดีเด้เพื่อน
เออมึงอย่าพูดมากกินเหล้ากับกู ปะปะ ลุงตู่ เหล้าโบกหนึ่ง
จัดให้ นี่กับแกล้มแถม นี่น้ำเปล่า
เพียวเพียว ราคาน้ำบ่ต้อง
อย่ากินเหล้าบักชิคเก้นมันบ่ดี
มึงอย่าเว้ามากมึงก็ไปกินกันเลย
ป้าเหล้าเบิดแล้ว เมือ
ปะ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 กลับมื้อเจอกันมื้อเจอกัน
เจอกัน
เหตุการณ์ ณ ที่บ้านเมื่อชิคเก้นกลับถึงบ้านก็ขอเงินกับแม่อีก โดยอ้างว่าไปทำรายงานกับเพื่อน
แม่ข้อยกลับมาจากโรงเรียนแล้ว ขอเงินแหน่
เอาจักบาทลูก
ห้าร้อย
สิเอาไปเฮ็ดอิหยัง
ข้อยสิเอาไปเฮ็ดรายงานกับหมู่
อ่ะ แม่มีอยู่ร้อยเดียว เอาไปก่อน
เค
เหตุการณ์ที่ร้านเหล้าของลุงตู่ชิคเก้นกับเพื่อนๆกินเหล้าอยู่ดีๆ ก็ได้ปะทะกับลูกน้องของเจ๊ยองยองฉี และชิคเก้นก็ถูกแทงเข้าที่ท้องอาการสาหัสจึงส่งโรงพยาบาล
หวัดดีเพื่อนซิเกน
หวัดดีเพื่อนทีมหวัดดีเพื่อนค็อกเทลหวัดดีเพื่อนไททัน
ไปกินเหล้าร้านลุงตู่ ปะ
เออเออเออได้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 
อย่ากินเหล้าบักชิคเก้นมันบ่ดี
มึงอย่าพูดมาก ไปกับกู ลุงตู่ครับ มีถุงก๊อบแก๊บขายบ่ครับ
มี เอาใส่ใดล่ะ
ป๊าดลุง แนมหน้าผมก็สิบ่รู้บ่ว่ามันสิพอใช้ได้ สีเก่ามาครับ แต่มีปุ่มด้วย
นี่ หยังเพิ่มบ่
เก็บ เอาเหล้าโบกหนึ่ง
เขียนให้ นี่กับแกล้มแถม
อย่ากินเหล้าหมู่มันบ่ดี
มึงบ่ต้องเว้ามาก กินก่อนเลย
เจ้ครับ เจ้ครับ เด็กน้อยมาหากินเหล้าครับ
ไสไสไส จัดการดู
ได้ครับเจ้
เฮ้ยน้อง
หยังครับอ้าย
ไอ้เด็กน่ะมาหากินเหล้าบ่
กินเหล้าแล้วมันหนักหัวไผล่ะ
เว้างี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเศร้าเศร้า
ตำรวจมาตำรวจมา เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา ไอ้กูบอกแล้วอย่าตีกัน มานี่ลุกขึ้นพาไปส่งพยาบาลโรงพยาบาล
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมาแล้วครับ
จอดครับจอดครับมีคนเจ็บครับจอดจอดจอด
หอมแดงหอมหู มากันแล้วเลยครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้ว
จอดครับจอดจอดคนเจ็บครับพาไปส่งโรงพยาบาล
เอ้ยเร็วหำอย่าฟ้าตายหำเร็วเร็วเร็ว หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วเด้อครับ หอมแดงหอมหู มาแล้วเลย หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วเด้อครับ หอมแดงหอมหู หมอครับมีผู้บาดเจ็บ
ได้ได้เอามันลงเตียงก่อน
เหตุการณ์ ณ ที่โรงบาลคุณหมอได้ติดต่อไปยังป้าแต๋นว่าลูกประสบอุบัติเหตุ ป้าแต๋นจึงไปยืมเงินกับเจ๊อีกครั้ง
กะลิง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 
ฮัลโหลจ้า
มันป้าแตนบ่ครับ
แม่นจ้า มีหยังน้อ
พอดีว่าลูกชายของคุณถูกแทงตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสะพานสามศรีธัญญาครับ
อ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวข่อยฟ้าวไป ไสๆคุณหมอลูกชายข่อยเป็นอิหยังแหน่
ใจเย็นๆนะครับ ลูกชายของคุณเสียเลือดหลายมาก ต้องใช้เงินในการรักษา
จักบาทจ้า
แสนหนึ่งครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวข่อยฟ้าวไปหาเงินมาให้ เจ้คะเจ้คะ
มีหยังล่ะ
ดิฉันว่าสิมาขอยืมเงินจักแสนหนึ่งจ้า
สิเอาไปเฮ็ดอิหยัง
พอดีว่าลูกชายของอีฉันตอนนี้ นอนอยู่โรงพยาบาลจ้าจำเป็นที่จะต้องใช้เงินรักษา
ได้ได้ได้ลูกน้องเอาเงินมา อ่ะนี่
ขอบคุณหลายๆจ้าเจ้
บ่เป็นหยังดอก เราก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน มีหยังก็ต้องช่วยกัน ถ้ามีหยังเดือดร้อนก็มาหาได้เด้อ
จ้า
ลูกน้องส่งแขก
ได้ครับเจ้
ครับเจ้
เชิญครับเชิญครับ
หลายวันต่อมา ชิคเก้นก็ไปเรียน ส่วนป้าแต๋นก็ออกไปรับจ้างตามปกติ ในขณะนั้นเองก็เกิดอุบัติเหตุ ป้าแต๋นถูกรถชน
หอมแดง หอมแดงหอมหมูมากันแล้วครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วเด้อครับ หอมแดงหอมผู้มากันแล้วเด้อครับ อุ้ยกูตำผู้สาว ไปยังวะกูลุกก่อนอย่าฝ่าตายเด้อเดี๋ยวผมไปส่งโรงพยาบาล หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วเด้อครับ หอมแดงหอมผู้มากันแล้วเด้อครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมาแล้วเด้อครับ หอมแดงหอมผู้มากันแล้วเด้อครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วครับ หมอครับมีผู้บาดเจ็บ
เอานอนเตียงก่อน
เหตุการณ์ ณ ที่ร้านเหล้า ชิคเก้นและเพื่อนๆได้นัดพบปะกันเหมือนเดิม คุณหมอได้โทรหาชิคเก้น เมื่อชิคเก้นทราบจึงรีบไปที่โรงบาล
หวัดดีเพื่อนชิเก้น
หวัดดีเพื่อนทีมหวัดดีค็อกเทลหวัดดีไททัน
ไปกินเหล้าร้านลุงตู่ปะ
เออ กินร้านเดิมมาละ
มันบ่ดีเด้เพื่อน
มึงบ่ต้องมาเว้ามากเลย กินกับกูลุงตู่เอาเหล้าโบกหนึ่ง
เป็นไห้ นี่กับแกล้มแถม
ขณะนั้นก็มีเสียงโทรจากคุณหมอ
กะลิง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 
เอ้ยบักชิเก้นโทรศัพท์เข้ามึงคือบ่รับ มึงรับให้กูแหน่
กะลิงกะลิง
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับนี่โทรจากโรงพยาบาลสะพานสามศรีธัญญาเด้อครับแม่นคุณชิคเก้นบ่ครับ
บ่แม่นครับ ผมชื่อไตตัน
ขอสายคุณชิคเก้นนะครับ
ชิคเก้นหมออยากคุยกับมึง
มีหยังครับ
ฮัลโหลครับคุณชิคเก้น ทำใจดีๆนะครับ แม่ของคุณประสบอุบัติเหตุถูกรถชน
เฮ้ย สู แม่กูถูกรถชน
เฮ้ยอีหลีบ่
เออ
ขอให้ป้าแตนโชคดีเด้อ เออเออขอให้ป้าแตนโชคดีเด้อ
เออเดี๋ยวกูมา
แม่เจ้าเป็นหยังหลายอยู่บ่
บ่เป็นหยังหลายดอกลูก ลูกคือบ่ไปโรงเรียน
ข้อยข้อยได้ยินว่าเจ้าถูกรถชน
โอ้ยแม่บ่เป็นหยังหลายดอก แค่แผลถลอก เอ้าลูกเป็นหยังคือไห้
ข้อยขอโทษเด้อข้อยเป็นคนดีให้เจ้าเลยข้อยตั๋วเจ้าบ่เข้าไปโรงเรียนข้อยไปกินเหล้ากับบักทีมกับบักค็อกเทลกับบักไตตันอยู่ร้านลุงตู่ข้อยขอโทษเด้อแม่แม่ให้อภัยข้อยเด้อข้อยสิกลับตัวเป็นคนดีแล้ว
บ่เป็นหยังดอกลูกแม่ให้อภัย
ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับละครเรื่องนี้ ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ลูกจะกระทำผิดกี่ครั้ง คนเป็นแม่ก็ยังจะให้อภัยและรักลูกเสมอ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าเป็นไงบ้างครับละคร